ทำงานเหมือนร้อนเงิน
<laughs> จริง
อยากจะรีบ settle เรื่องการเงินแต่ก่อนแต่งแต่งงานด้วย แล้วก็สร้างบ้านด้วย
โอ้ เห็นภาพมากขึ้นอืม
จริง พอระบบทุกอย่างมันถูก run ไปได้นะครับผมก็จะมาโฟกัสเรื่องงานแต่งด้วยเรื่องบ้านด้วยครับ หลักๆที่ตั้งใจทำงานกันอยู่ตอนนี้ครับผม <laughs> เพื่อไปลงบ้านนั่นแหละ <laughs> นี่
หรือเราแบ่งงานกันก็คือ ทำบ้านนี่ทำงานแต่ง
อ๋อเหรอ ก็คือแต่งได้เลยเดือนหน้า
โอ้ย
ผมคิดว่าน่าจะ late แน่เลย
อืม
ต้นปีหน้าอะไรเงี้ย
อยากทำบ้านก่อนเออ
ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
<laughs> จริง
เราก็ต้อง ต้องใฝ่หา การการเกษียณ
โอกาส
อายุเท่าไหร่เธอ
ไม่เราต้องต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนบางทีเราอยาก settle เรื่องการเงินครับ ให้ให้มันมีเป็น business บางตัวที่สามารถขับเคลื่อนการเงินของเราได้ เพื่อให้เราสามารถทำตาม passion ที่เราวางเอาไว้อย่างของผมมันค่อนข้างอยากโฟกัสงานศิลปะ ในเชิงของทั้งงานเพลงทั้งงานแสดง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรีบ settle เรื่องการเงิน ก็เลยค่อนข้างอยู่ใน phase การวางรากฐานทางการเงินแล้วกัน แล้วก็แต่ก่อนแต่งแต่งงานด้วยแล้วก็สร้าง้บ้านด้วย
โอ
เหมือนรู้ว่าต้องการอะไร
เออมันรู้มันรู้แบบเหมือนเหมือนเหมือนทำหน้าแบบเอ้ยยังไม่ได้คำตอบ
อันนี้เป็นธุรกิจเท่าไหร่ของคุณแล้วที่เราทำร่วมกัน
ถ้าทำด้วยกันน่าจะเป็นสอง
สองอืมแต่อันนี้ใหญ่มาก
ตอนนี้เป็นเป็นใหญ่เป็นใหญ่ครับ
<laughs> ครับ รู้สึกว่ามีภาระความรับผิดชอบที่ใหญ่ทั้งคู่เลยครับคือเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อะไรเงี้ยคือก็เป็น field ที่จริงๆตูเคยทำคลินิกกับพี่สาวเนาะแต่ว่าก็ถามว่าได้ cover งานส่วนทุกอย่างขนาดนี้ไหมก็ไม่คืออันเนี้ยมันเป็นส่วนที่เราลงทุนลงแรงกัน ตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้คือดีใจมากเป็นแบบอ๋อโล่งอกที่มันสำเร็จไปขั้นหนึ่งวันนี้ก็แบบเห็นภาพเห็นภาพมากขึ้นอืม
จริง
ปล่อยมันพร้อมขนาดไหน
ก็บอกแล้วว่าอยากเกษียณแล้วไง
ทำไมเราอยากเกษียณเร็วจัง
ไม่ก็เราเราก็รู้สึกว่ามันมีอีกอีกหลายอย่างครับ ที่เราอยากออกไปใช้ชีวิต เช่นการแบบไปในที่ต่างๆ ในโลกนี้ หรือว่าการอย่างที่บอกไปการสร้างสรรค์ผลงานที่บางทีมันต้องใช้ทั้งแรงแล้วก็เวลาทุกคนคงทราบกันแหละว่าการถ่ายละครหรือหนังเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมาก อย่างอาล่าสุดรักสลับลาย ใช้เวลาถ่ายทำหนึ่งปีเลย แต่ถึงเวลา on ประมาณสองสามเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็เหมือนเราก็ต้องมี stable มีความ stable ทางการเงินบางอย่าง เพื่อเราจะได้มุ่งมั่นไปทางนี้ได้
หลังจากนี้มีวางแผนธุรกิจอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
จริงๆก็เพิ่งคุยกันว่าหลังจากนี้คือการอีกเฟสหนึ่งเป็นการ maintenance ในการดูแล management อะไรเงี้ยที่เราเราหยุดแล้วก็เริ่มทำให้มันแบบมั่นคงเติบโตอะไรเงี้ยมากกว่าครับผมแล้วก็ <laughs> คิดว่าอยากทำบ้านแล้ว
จริง
<laughs> อยากอยากเริ่มทำบ้าน
เมื่อวานก็คือบอกว่า เราสองธุรกิจด้วยกันแค่นี้ก่อนนะ
<laughs> ครับ
ก็คือถึงขั้นที่ต้องคุยกันละว่า พักก่อนธุรกิจเอาสองสองอันนี้ก่อน
ใช่สองอันนี้ก่อนที่ทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
วันนี้เรื่องส่วนตัวกันบ้างค่ะเป็นไงคะจากวันที่อัปเดตเรื่องการเตรียมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ไงก็ก็เริ่มคุยแล้วว่าว่าเดี๋ยวพอ พอระบบทุกอย่างมันถูกรันไปได้นะครับผมก็จะมาโฟกัสเรื่องงานแต่งด้วยเรื่องบ้านด้วยครับแต่หลักๆเหมือนจะเป็นบ้านแหละ พอล่าสุดล่าสุดที่ห้องนอนของบ้านที่อยู่ตอนนี้ก็คือ ไอ้ราวแขวนเสื้อโค่น
ถล่ม
ราวแขวนเสื้อถล่มลงมาข้างล่างบ้อม เป็นบอกสงสัยเราต้องทำบ้านแล้วแหละ
ใช่
เพราะว่า เสื้อเอาไม่อยู่
อ่าฮะ
แต่ผมก็บอกนะว่าเดี๋ยวเอาไปบริจาคง่ายกว่าไหม
เออ
เอาไปบริจาคง่ายก็ง่ายกว่าทำบ้านเหมือนกันนะ
ไม่ถึงถึงปลายทางมันต้องมีบ้านอยู่ดีก็เลยคิดว่าอายุประมาณนี้แหละก็คิดว่าเหมาะแล้วที่จะเริ่มทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
โอเค หนึ่ง
เคหสถานเออ
เราใช้คำว่าบ้านเฉยๆไม่ได้
เกิดว่า
เราต้องใช้คำว่าเคหะ
เขาอยากหาประโยชน์ที่สวยงามไง
เป็นกวีเหรอ
เออเป็นไงครับบ้านมันตอนนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะมัน
ยัง
ตอนนี้ตอนนี้มาที่จอดรถมาแล้ว
ตอนนี้ที่จอดรถมีที่จอดรถกับฟิตเนสตอนนี้มีที่จอดรถฟิตเนส
อามีฟิตเนสด้วย
ใช่ก็ตัวบ้านกำลังมาครับ
สองอย่าง ครับ
กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องทะแยงยังไงวางยังไงดี
ใช้เวลามานานเหมือนกันนะครับ
ใช่
กู้เงินไปกี่หลักแล้วคะ
ตอนนี้มุ่งมุ่งไปแค่ราคาค่าไฟในการเขียนแบบครับ
ไม่มีครับอันนี้เขียนเขียนอยู่
เออ ใช่
คุณเขียนอยู่แต่ก็เดี๋ยวอ่า detail interior เนี่ยอาจจะจ้างแต่ว่าหลักๆอยากทำเอง
อ่าตอนนี้ทำยังไงคะคนข้างๆเขาเขาอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไหมคะ
เขาเขายังไม่ให้โจทย์ครับเขาก็บอกเวลาให้ดูอันนี้ก็บอกเออสวยดีนะใส่บ้านไหมเขาก็จะเอออันนี้ใส่บ้านไหมอะไรเงี้ยตอนนี้มีใส่บ้านไหมประมาณ ห้าสิบอย่าง
ก็แบ่งเป็นห้าสิบห้อง
ห้าสิบห้องเลยเหรอ อันนี้เคหสถานจริงๆแล้วเนี่ย
เคหสถานจริงๆแล้วเราก็ปล่อยเช่าสี่สิบเก้าห้อง
ต้องมีต้องมีตำหนักด้วยไหมครับ
ที่ตำหนักตำหนักเทพ
ต้องมีตำหนักเทพโจทย์โจทย์คือโจทย์คือต้องอุ่นใจต้องมีเทพอะไรเงี้ย
ดูละครเยอะกันด้วย เออ
ภูมิใจ
มีมีวางเป้าไว้ยังไงบ้างคะว่ามันไม่ให้เกินกี่หน่วยกี่หลักอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ค่อนข้างแบบคือคือหลักๆเนี่ยครับผมหลักๆที่ตั้งใจทำงานกันอยู่ตอนนี้ครับผม
อืม
เพื่อ เพื่อไปลงบ้านนี่แหละ เพราะว่าดูดู ดู limit มันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่คือคือทุกคนทำบ้านแล้วน่าจะเข้าใจว่ามันงอกอ่ะก็
ใช่แต่
อยากตีต่ำไว้ก่อนแล้วค่อยมันงอกทีหลังอะไรเงี้ย ตีต่ำไว้ก่อน
ไม่ซึ่งแบบเหมือนเราก็ทำบ้านกันด้วยกันทั้งทีอะไรเงี้ยก็อยากให้มันแบบสวยงามไปเลย
แต่ยังไม่เคยตีกันเรื่องบ้านใช่ไหมว่าแบบเธอเอา
ยัง
ยังเพราะ
สีนี้เธอเอา
ยังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นก็เลยไม่ตี
ตอนนี้อย่างแรกโครงสร้างต้อง support แผ่นดินไหวครับ ครับ
เออเออเห็นไหมสร้างหลังเราก็มีโอกาสได้เลือกไงอ่ะแล้วเกี่ยวกับงานเรื่องแต่งล่ะคะเป็นไงบ้างมีอะไรที่ลงตัวที่แบบอัปเดตกันได้บ้างแล้ว
เออ คือคือพอเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยเราเราได้อาจัด grand opening ของคาเฟ่ไปแล้วก็งานนี้อีกมันเริ่มให้ให้เราได้เห็นแบบความใหญ่ขึ้นของสเกลงาน
จริงเหรอ
แล้วก็การ manage ว่ายังไงบ้างนี่ล่าสุดตุลบอกตุลบอกเมื่อคืนที่รักหรือว่าที่รักไปทำ organize เองไหม ที่บอกจ้างเถอะ
เออจัดไหม
เออเนาะ
ทำเองทำเป็นแล้วนี่
เปิดบริษัท
ผมว่าก็ยืนชี้ยืนชี้ตัดคลิปตัดคลิปยืนชี้ยืน
คลิปก็ตัดเอง คลิปก็ตัดเองก็ทำ ทำเองเลย
เออแล้วแล้วอย่างอื่นนะคะแบบของชำร่วยสถานที่มีอะไรเออ
ไอเดียเยอะเหมือนกันนะเรื่องของชำร่วย มีอะไรอะไรหลายๆอย่างที่
หรือเราแบ่งงานกันก็คือ
เออเออ
ทำบ้านนี่ทำงานแต่ง
อ๋อเหรอ ก็คือแต่งได้เลยเดือนหน้า
โอ้ย
อืมจริงเปล่า
เดือนหน้ามีถ่ายซีรีส์
แค่ยังเหมือนเดิมนะคะที่บอกว่าอาจจะมองไว้ปลายปียังยังเหมือนเดิมไหม
ผมคิดว่าน่าจะ late แน่เลย
อืม
ต้นปีหน้าอะไรเงี้ย
อยากทำบ้านก่อนเออ
อืมอ๋อคือเป้าหมายหลักๆคืออยากให้บ้านเสร็จก่อน
ซึ่งทำบ้านสองปี
แฟนเขารอแล้วนะ
จริง
รอเขารอแบบงานแต่งงาน
การรอคอยเป็นสิ่งสวยงาม
รอ
ครับ
เออแต่
ได้ก็ได้ครับ
อืมแต่ก็คือยังยังยังอาจจะเลทไปกว่าที่เราวางไว้เนาะ
คิดว่าคิดว่า late ครับเพราะว่าเหมือนอ่ะตอนแรกอ่ะตอนแรกค่อนข้างเครียดเรื่องงานวันนี้มาก
ปีหน้า
อืม
แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเบาใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรามีไอเดียเรื่องงานแต่งอะไรก็เดี๋ยวอาจจะแบบเริ่มผุดๆขึ้นมาแหละ ถ้ายังไม่มีโปรเจกต์อื่น
ถ้าไม่ปีหน้าไหม
ก็คิดว่านะ
คิดว่าปีหน้า อ่าอ่ะ
นี่นี่จะหนีไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ย
จะฮะจะไปเที่ยวอีกเหรอ
พักผ่อน
ล่าสุดเธอเพิ่งกลับมานะ
ตัดคลิปเหนื่อย
เธอไปมานานแค่ไหนคะได้ข่าวว่าเธอไปพักผ่อน
อ๋อใช่ช่วงนี้อยากกลับมาโฟกัส YouTube เพิ่งคุยกันเป็นอย่างที่สามใช่ใช่รู้สึกว่า
เออใช่ใช่ใช่
YouTube ตอนนี้คนดูแอบเยอะนะ เยอะแบบเยอะกว่าที่คาดคิดกันรู้สึกว่ามี potential อะครับสนุกอะไรเงี้ย
ครับสปอนเซอร์เข้าได้ครับ
สปอนเซอร์เข้าได้ใช่
ยังไม่ได้ทำเลย
กำลังจะเริ่มทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ซันนี่เอ่อฝากช่อง
ทำแล้วทำแล้ว
Sunny Side Up
เออ
ครับผม
ใช่ตอนนี้เรายังมีฟุตที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ on air สปอนเซอร์เจ้าไหนชอบฟุตอันไหนบอกได้ตอนนี้มีอะไรนะ
โอ้มีอเมริกาใต้แล้วก็
ซึ่งมีอ่ะมีมีมีตุรกี
มิลานอ่า
มีตุรกีมีบราซิลมีอาร์เจนตินามีโบลิเวียมีมิลานมีญี่ปุ่น
โบลิเวีย
ประมาณนี้ไหม
มีอีกเนี่ยสเปนโปรตุเกส
เออสเปนโปรตุเกสที่เพิ่งถ่ายไปล่าสุด แล้วก็เวียนนา ออสเตรียใช่ไหมแล้วก็มีสโลวาเกีย
เขา
พอได้ถึงปีหน้าครับตอนนี้
แต่แต่แต่ล่าสุดที่เธอไปเที่ยวกันมาขนาดเธอไปเที่ยวเธอยังสามารถบินไปทำงานแล้วกลับไปเที่ยวต่อได้
เราก็รู้สึกว่า
ยังไงคะมัน
<laughs> คืออยากทำงานไปด้วยครับผมแล้วก็อยากเที่ยวด้วยคือเราก็รู้สึกว่าเหมือนอยากทำเต็มที่ทั้งสองอย่างไงแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าสามารถ manage ได้ก็ make it happen ครับ ก็เลยบินไป แอล เอ ประมาณ สองคืนแล้วก็กลับมาเลย ก็คือผมบินจากไหนนะบินจากโปรตุเกส
อ่า
บินจากโปรตุเกสแล้วก็ย้อนกลับไปเยอรมันแล้วจากเยอรมันเนี่ยไป แอล เอ แล้วก็พอถึงปุ๊บก็
ทำงาน
ทำงานตอนเช้าครับผมแล้วก็อีเวนต์ตอนเย็นแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ตื่นตีห้าไป airport
แล้วกลับมาเที่ยวต่อ
ใช่แล้วก็บินจาก แอล เอ ไปชิคาโกแล้วจากชิคาโกเนี่ยมาแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันมาเซบียาที่สเปน
ที่เขาเลือก
ซื้อเครื่องบินเป็นของตัวเองดีไหมคะเออ
เก็บไม้ช่ำเลย
เก็บไปดีกว่าฮะเดี๋ยวเรา
เออเออก็คือก็คอยดูแลคอยนี่กันตลอดเลยแบบที่มีเหนื่อยเรามีแบบ
ครับ
support ยังไงบ้างคะคุณ
เอ่อ นวดไหมฮะชอบชวนไปนวด
อ่ากิจกรรม
ใช่
กิจกรรมวัยสามสิบ
ช่วงนี้เราดูเร่งเรื่องอายุนะคะ
เขาเขานี่มากเลยอะเขาเขาเขาเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนถ้า
ครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกอ่ะเหมือนเขาจะพาไปนวดอย่างเดียวเลย
ชอบนวด
เออเขาเป็นคนชอบนวด
ผมชอบนวดมาก ครับผม
คอยเติมความหวานให้กันตลอดไหมคะ
แต่ผมผมชอบให้เขานวดไม่ชอบให้หมอนวด
เฮ้ยเวอร์เกิน
จริงๆ
กลัวมากเลยกลัวแบบเงยหน้ามาปากเบี้ยวแบบ
<laughs> เลยเหรอ
กดจุด
เออเออเออ
มังกรทองอะ
ไปเที่ยว
ต้องคืออะไร
แล้วตอนไปเที่ยวกันช้อปปิ้งกันหนักไหม
หลังๆนะครับผมว่า
รอบรอบนี้ไม่ค่อยเนอะ
ไม่ค่อยละคือหลังๆแบบกินมากกว่า เน้นกินเน้นแบบจ่ายค่าเข้า museum ค่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ซื้อละไม่มีที่เก็บแล้วอะไร
คือคือคือถ้าใครถ้าใครใครได้ดู Sunny Side Up เนี่ยจะเห็นว่าเหมือนผมกับตูนอะชอบซื้อเป็น เป็นเป็น masterpiece บางอย่างของของแต่ละที่เพื่อเก็บมาเป็นแบบเออเก็บไว้ว่าเออไปประเทศนี้มานะ
ของ ความทรงจ
เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยด้วยครั้งนี้เนี่ยเหมือนเราต้องตะลอนไปหลาย ๆ ที่ก็เลยไม่ไม่
ำแบกไม่ไหวแล้วฮะ
เออไม่สามารถแบกของใหญ่ได้อะไรเงี้ยครับเฮ้ยเราเราได้ซื้อมาไหมรอบนี้
ไม่ได้
เอาเราไม่ได้ซื้อหรอ
ซื้อของกิน
เออซื้อของกิน
ครับ
ของกินอร่อย
อีกหนึ่งเรื่องค่ะแฟนก็ยังคงถามอยู่ซีรีส์คู่อ่ะ
อ๋อซีรีส์คู่
จะมีโอกาสยังมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะได้เห็นกันไหมคะ
คือตอนนี้ครับมีมีหลายโปรเจกต์ติดต่อมา แล้วก็เอาเอา
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาเอาจริงๆก็ก็เป็นคนสแกนบทให้ไง
อ๋อเหรอ
ก็ก็มีแบบคุยกับบางที่ไว้แล้วครับผม
ค่ะ
แต่ก็สัญญาไว้ว่าจะเล่นอันนั้นก่อน แต่ซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อ่า
แต่บทดีมาก แล้วก็ทีมงานคุณภาพมากครับ
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอเนี่ย
ตายละ
อะไรนะ
นี่เล่นไม่เป็นแล้วนะละคร
พร้อมไหมคะคุณ
เดี๋ยวสอน
อ๋อ
<laughs>
สอนยังไงล่ะ
นี่บอกไม่ต้องสอนแล้วทำอยู่ทุกวัน
สอนเรื่องบทอะไรอย่าง
สอนเรื่อง
สอนบท
งี้ใช่ไหมคะ
บทเรื่องการแสดง
แต่มีแน่นอนแหละแต่ว่าอดใจรอกันหน่อย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องถาม
ตัดร้อย
ต้องต้องฝากฝากกระซิบหาผู้จัดว่ายังไงบ้าง
เออต้องรีบนะจะได้เป็นผู้จัด
ใช่
ก่อนเพื่อนเลย
ใช่ เป็นหนังด้วยนะเนี่ย
นะ
ไม่พูดได้ปะเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วอะ
อ่ะพูดแค่นี้อ่ะเป็นหนังอ่ะพูดเป็นหนัง
ไปพูดแค่นี้แล้วกันเออ
เออ สุดท้ายค่ะฝากงานหน่อยค่ะผลงานที่ฝากละคร
ใช่ละครรักสลับลายครับผมก็วีคหน้าตอนสุดท้ายแล้วฝากติดตามด้วยว่าจะจบยังไง ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่ากระแสเรตติ้งก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเลยในทุกๆตอนแบบดีใจมากๆจริงๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจมากๆทุกๆคนเลยที่ปุ๊กลุกก็ตั้งใจมากๆทีมงานทุกๆคน พี่ผู้กำกับทุกๆคนให้คนเดียวผู้กำกับคนเดียว <laughs> ตั้งใจมากๆจริงๆครับก็ฝากติดตามตอนจบด้วยนะครับฝากเชียร์คุณตุลด้วย คุณตุลในละครแล้วก็คุณตุลนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็คุณมิวด้วย